ค่ะแกงเขียวหวานเนื้อ เช้านี้ พอดีไปดูมาเนาะหมอก็บอกว่า เช้าเช้าอ่ะเขากินได้อาหารแบบนี้เพราะเขาต้องใช้สมองทำงาน จะมีน้ำตาลมีผักอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ก็ เนื้อค่ะเนื้อ curry curry beef นะคะ ให้นางกิน นางชอบ เคยทำน้ำหม้อหนึ่งวิ่งไปอาบน้ำกะจะเอาไปแบ่งให้คุณยายบ้านตรงข้ามพอออกมานางล่อไปแล้วครึ่งหม้อ โอ้ย ถ้าทำแล้วต้องคอยดู นางกินลืมตัวจริงๆนะ บอกว่าชอบมากอาหารเกิดมานะตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จักกันมานะ ไม่มีวันไหนว่ากินไม่ได้ โอ้ยเปร้อนร้อน โอ้ยใจเย็นเปเว้ย ใจเย็นเปเว้ยใจเย็นอร่อยอร่อยดู
อร่อย
นางบอกอร่อย